มันคือหนึ่งหน้าบันทึก ก่อนโลกจะคลั่งไคล้ UFO ก่อนที่โลกจะบัญญัติคำว่าจานบิน ก่อนเกิดเหตุ UFO ตกที่รอสเวลล์คริสต์ศักราช 1946 ณ น่านฟ้าสแกนดิเนเวีย แถบสวีเดนและฟินแลนด์ มันไม่ได้มีแต่ความเวิ้งว้างที่มีแต่ก้อนเมฆ ท้องฟ้าเต็มไปด้วยวัตถุบินปริศนา มันเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่น่าหวาดหวั่น ไม่มีใครมองเห็นว่ามันจะเป็นรูปจานหรืออะไรแบบไหน คนที่นั่นจึงเรียกมันว่าจรวดผี Ghost Rocket ที่ภาษาสวีเดนเรียกมันว่า Spökraketer จรวดผี UFO แห่งสแกนดิเนเวีย 26 กุมภาพันธ์ คริสต์ศักราช 1946 หนึ่งปีก่อนเหตุการณ์ UFO ตกที่รอสเวลล์ มีบันทึกทางการจากชาวฟินแลนด์ที่กลายเป็นจุดเริ่มต้นของรายงานอีกมากมาย ที่เริ่มบอกกันว่าเห็นสิ่งเหล่านี้เหมือนกัน และที่มันมากกว่านั้น ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ถึงเดือนธันวาคมปีเดียวกัน ก็เกิดรายงานการเห็นมากถึง 2,000 ครั้ง ภายใต้ชื่อที่สื่อเรียกมันว่า Spökraketer จรวดผี สิ่งที่ทุกคนเห็นมันไม่ได้มีลักษณะเป็นจานบินเหมือนในอเมริกา แต่รูปร่างของมันเหมือนกับจรวด บางคนบอกว่ามันน่าจะเป็นขีปนาวุธ บางครั้งถูกรายงานว่ามันมีปีก หลายครั้งก็บอกว่าไม่มี พวกมันล้วนบินในท้องฟ้าด้วยความรวดเร็ว และจะมองเห็นได้เพียงชั่วระยะเวลาสั้นๆ และก็มีบางรายงาน บอกว่ารูปร่างของมันดูคล้ายซิก้า เคลื่อนที่ช้ากว่าที่คนอื่นเห็น บางคนบอกว่าได้ยินเสียงของมัน เหมือนจะดังฟู ไม่ก็คล้ายกับเสียงคำราม สิ่งที่แตกต่างจาก UFO ทั่วไป มันคือความถี่ในการพบเห็นมากที่สุดในช่วงวันที่ 9 และ 11 สิงหาคม ปีคริสต์ศักราช 1946 นี่มันมากกว่าการตื่นรู้ มากกว่าตาสว่างเห็นความจริง มากกว่าจะบอกว่าคิดไปเอง เพราะมีรายงานไม่น้อยกว่า 200 ครั้ง มาจากระบบตรวจจับเรดาร์ของหน่วยงานต่างๆนอกจากรายงานที่เห็นว่ามันบินผ่านไป ยังมีรายงานที่ระบุว่ามันตกลงมายังพื้นโลก จรวดผีบางลำถูกระบุว่ามันตก แถมรายงานยังระบุว่ามีคนเห็นแบบนั้นอยู่บ่อยๆ รูปแบบการตกก็ค่อนข้างชัดเจน หลายคนระบุว่าจรวดผีที่ตกนั้นมันมักจะตกลงไปในทะเลสาบ มีพยานหลายปากระบุว่าเห็นมันพุ่งชนผิวน้ำ บางก็ถลายไปบนผิวน้ำก่อนที่มันจะจมดิ่งหายไป และด้วยรายงานที่สำคัญระดับนี้กองทัพสวีเดนไม่อาจจะอยู่เฉยได้ พวกเขาส่งทีมดำน้ำไปสำรวจ ใต้ทะเลสาบมันจะต้องมีหลักฐานหลงเหลืออยู่บ้างสิ แต่รายงานที่ได้กลับมา ไม่มีใครพบอะไรเลย ไม่พบชิ้นส่วนโลหะ ไม่พบแม้แต่เศษซากที่ระบุว่าเป็นจรวด สิ่งที่พบเป็นเพียงหลุมบ่อ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า crater กับร่องรอยของพืชใต้น้ำที่น่าจะถูกพวกมันบินผ่านจนขาดออกจากกัน ถ้าจะดูรายงานที่น่าสนใจ มันคือช่วงวันที่ 19 กรกฎาคม คริสต์ศักราช 1946 ณ ทะเลสาบโคมเยียบที่นั่นอยู่ในประเทศสวีเดน มีพยานรายงานการพบเห็นวัตถุสีเทารูปทรงจรวดและมีปีก มันพุ่งตกลงไปในทะเลสาบ บางคนได้ยินเสียงดังราวกับฟ้าผ่าที่มีหลายฝ่ายเชื่อกันว่านั่นคือเสียงการระเบิดของมัน กองทัพสวีเดนส่งทีมค้นหาออกไปนำโดยเจ้าหน้าที่คาร์ล กอสตาบาทอลการค้นหากินเวลานานถึง3สัปดาห์แต่รายงานที่ได้กลับมาคือไม่พบเศษซากอะไรเลยแต่ถึงจะเป็นเช่นนั้นเจ้าหน้าที่บาทอลก็ได้สรุปในรายงานของเขามีสิ่งบ่งชี้มากมายเจ้าวัตถุที่คมเหยียบนั้นมันน่าจะสลายตัวไปเองมันน่าจะสร้างด้วยวัสดุน้ำหนักเบาอาจเป็นโลหะผสมแมกนีเซียมบางชนิดมันคือสสารที่จะสลายตัวเองได้ไม่ยากและจะไม่ทิ้งร่องรอยอะไรไว้ให้เครื่องมือของพวกเราสามารถตรวจพบได้ มันเป็นรายงานที่น่าตกใจขนาดผ่านมาจนถึงปี 1984 ยังมีนักวิจัยพูดถึงมันกันอยู่หนึ่งในนั้นคลาสวานเขาเป็นนักวิจัยชาวสวีเดนได้เดินทางมาขอสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่บาทอลซึ่งบาทอลก็ยังคงยืนยันว่าเจ้าสิ่งที่ผู้คนเห็นในวันนั้นคือวัตถุทางกายภาพจริงๆในยุคปี 1946 ตอนนั้นคนฝั่งสแกนดิเนเวียยังไม่มีใครนึกถึงพวกมนุษย์ต่างดาวไม่มีใครเรียกพวกมันว่า UFO แต่มองว่ามันน่าจะมาจากประเทศมหาอำนาจซึ่งถ้าจะหาใครมาเป็นเจ้าของพวกมันก็น่าจะไม่พ้นสหภาพโซเวียต สงครามโลกครั้งที่2มันเพิ่งจบทุกคนยังจำอานุภาพอันน่ากลัวของสิ่งนั้นขีปนาวุธ V1 และ V2 พวกมันเป็นอาวุธของทางฝั่งเยอรมันและหลังจากเยอรมันพ่ายแพ้สงครามทางโซเวียตอาจจะยึดโรงงานจรวดที่อยู่ในเขตเทศบาลเพเนอร์มุนเดอร์มันเป็นเกาะมีฐานทัพจรวดลับของนาซีตั้งอยู่บนชายฝั่งทะเลบอลติกโซเวียตอาจกำลังใช้ที่นั่นเพื่อลักลอบทดสอบขีปนาวุธพิสัยไกลไม่ก็อาจจะเป็น cruise missile นำวิถีรุ่นแรกๆและใช้ประเทศในแถบสแกนดิเนเวียเป็นสนามทดลองก็ได้หรือเปล่า คำถามนี้มันดูเป็นไปได้เพราะหลังจากสงครามใหญ่ได้จบลงทั้งสหรัฐและโซเวียตต่างแย่งชิงมรดกทางเทคโนโลยีที่หมายถึงจรวดของนาซีกันทั้งคู่สหรัฐมีปฏิบัติการคีมกระดาษหรือ The Operation Paperclip พวกเขาขนย้ายนักวิทยาศาสตร์ชื่อดังมากมายให้ไปพำนักและใช้งานที่อเมริกาด้านโซเวียตมีปฏิบัติการ OSOAVIAKhIM พวกเขาก็กวาดต้อนนักวิทยาศาสตร์และวิศวกรชาวเยอรมันที่หลงเหลือให้ไปอยู่ภายใต้การดูแลของรัสเซียเช่นกันนั่นก็เลยทำให้ตอนนั้นสมมติฐานเรื่องขีปนาวุธมันดูสมเหตุสมผลมากกว่าเรื่องที่มันมาจากนอกโลก ความจริงจังของกองทัพสวีเดนที่มีต่อสมมติฐานที่อาจเป็นไปได้สูงเหล่านี้ถึงกับทำให้พวกเขาต้องรีบออกคำสั่งห้ามสื่อมวลชนรายงานตำแหน่งการพบจรวดผีห้ามระบุพิกัดแบบชัดเจนห้ามรายงานเรื่องความเร็วเพราะทุกสิ่งที่สื่อจะรายงานออกอากาศไปย่อมทำให้ประเทศใดก็ตามที่กำลังทำการทดลองกับขีปนาวุธพิสัยไกลเหล่านี้ได้รับข้อมูลที่จะเอาไปพัฒนาอาวุธต่อได้แต่ถึงกองทัพสวีเดนจะเชื่อแบบนั้นนักสืบสวนเหตุการณ์อิสระมากมายทั้งในอังกฤษสหรัฐแม้แต่ในสวีเดนเองก็มองเห็นช่องโหว่บางอย่างที่จะไปสรุปว่าจรวดผีเหล่านั้นคือขีปนาวุธพิสัยไกล สิ่งแรกคือมันไม่พบซาก ทั้งที่มีรายงานการพบเห็นไม่ต่ำกว่า 2,000 ครั้ง แต่กลับไม่มีรายงานใดเลย ที่บอกว่าพบซากของขีปนาวุธ ลักษณะการบินของมันก็น่าสงสัย พยานบางรายบอกว่าเห็นควันไอเสียจากเครื่องยนต์ บางรายงานบอกว่ามันบินช้าเกินไป บางรายงานก็บอกว่ามันบินได้ในแนวราบ มีแม้กระทั่งรายงานการบินที่สามารถหลบเลี้ยวได้ทีละหลายลำ ซึ่งสิ่งที่รายงานมาทั้งหมดนั้น ไม่ใช่คุณสมบัติของจรวด V1 และ V2 เหล่านักสืบสวนจึงต้องเปลี่ยนประเด็น ถ้าพวกมันไม่ใช่ขีปนาวุธของประเทศใด ๆ สิ่งที่พอจะเป็นไปได้ต่อไป พวกมันอาจจะเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติหรือเปล่า เพราะถ้ายึดตามรายงานดาราศาสตร์ ช่วงวันที่ 9 และ 11 สิงหาคมปีนั้น มันเป็นช่วงที่มีรายงานการพบเห็นหนาแน่น มันตรงกับช่วงพีคของฝนดาวตกเพอร์เซอิดที่มักจะมาให้เห็นเป็นประจำในช่วงนั้นพอดี และถ้าอันไหนมันมีเสียงระเบิด มันก็อาจจะเป็นดาวตกบางชนิดที่มาระเบิดภายในบรรยากาศของโลก เพราะจรวดผีส่วนใหญ่มันมีเสียงระเบิดด้วย หลายครั้งก็ถูกรายงานว่าเป็นลูกไฟสว่างวาบ เสียงฟู่หรือคำรามที่ได้ยินมันก็ยิ่งชัด และที่มันหายไปไม่เหลือแม้แต่เศษซากนั้น ก็เพราะว่ามันเกิดระเบิดเผาไหม้จนหมดในอากาศไปแล้ว ซึ่งถ้าจะยึดตามปากคำของเจ้าหน้าที่บาทอลที่บอกว่ามันน่าจะสลายหายไปในอากาศ ก็ถือว่ามีลักษณะที่ตรงกันมาก และมันก็สามารถเป็นไปแบบนั้นได้สูง นักสืบสวนยุคนั้นจึงมองว่าหากนำทฤษฎีดาวตกนี้มาบวกเข้ากับปัจจัยทางจิตวิทยา เราก็จะมองเห็นอีกภาพที่กว้างกว่าที่จะบอกว่า พวกมันเป็น UFO จากนอกพิภพ สิ่งที่ไม่ควรจะลืม ตอนนั้นมันคือช่วงปี 1946 คนในยุโรปเพิ่งผ่านวิกฤตสงครามโลก พวกเขาล้วนเคยเห็นพลานุภาพเจ้า V1 และ V2 ไม่มีใครที่ไม่กลัวว่าสงครามจะเกิดขึ้นต่ออีก โซเวียตคิดอะไรไม่มีใครคาดเดาได้ ทำให้ชาวบ้านเริ่มตกอยู่ในสภาวะวิตกกังวล หลังสงครามโลกจบมันต้องมีอะไรบินมาตกหลังบ้านอีกแน่ๆ มันคือภาวะวิตกหลังสงครามครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า post-war anxiety ซึ่งในยุคที่ใกล้เคียงกันนั้น คนไทยเองก็เคยเป็นครับ ถ้าได้ยินเสียงเครื่องบินต้องรีบหาที่หลบ ผู้บรรยายเองก็เคยตกอยู่ในสภาพนั้น ไม่ใช่ว่าผู้บรรยายเกิดทันนะครับ แต่ผู้เฒ่าผู้แก่เคยบอกเอาไว้ว่า ถ้าเห็นเครื่องบินบินต่ำ หรือได้ยินเสียงอะไรที่ดังมาจากฟากฟ้า ให้รีบหลบทันที เพราะจะมีระเบิดถูกทิ้งลงมา เพียงแต่ว่าตอนนั้น สงครามมันจบไปแล้วล่ะครับนั่นก็เลยไม่แปลกที่ชาวสวีเดนและคนในแถบสแกนดิเนเวีย จะไม่คิดว่ามันเป็นดาวตกปกติครับ หลังจากคำอธิบายที่บอกว่าเหล่าจรวดผีนั้น มันอาจจะเป็นดาวตกทั่วไปถูกเผยแพร่ออกมา ทางกองทัพก็ฟังครับ เพียงแต่พวกเขาไม่ได้ปักใจเชื่อ 10 ตุลาคม คริสต์ศักราช 1946 เสนาธิการกลาโหมสวีเดน ออกแถลงการต่อสาธารณชนว่า เรายังมีรายงานบางกรณีที่ถือเป็นการสังเกตการอย่างชัดเจน รายงานเหล่านั้นระบุชัด ไม่สามารถอธิบายได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ พวกมันไม่ใช่เครื่องบินของสวีเดน และก็ไม่ชัดเจนว่ามันจะเป็นจินตนาการของผู้คนที่เห็นพวกมันด้วย เราต้องไม่ลืม อุปกรณ์สะท้อนสัญญาณเสียง เรดาร์ และอื่นๆ ต่างบันทึกค่าที่อ่านได้ชัดเจน แต่ถึงจะชัดเจนเป็นตัวเลข ก็ไม่อาจบอกได้ว่าพวกมันคืออะไร แต่สิ่งที่พอจะยืนยันได้ เศษซากหลายชิ้นที่มีคนเก็บพวกมันมาส่งให้ พวกมันล้วนเป็นถ่านโค้กหรือสแลกทั่วไปเท่านั้น ซึ่งถ่านโค้กหรือสแลกที่ว่านี้ล้วนเป็นกากเชื้อเพลิงจากโรงงานอุตสาหกรรมครับ ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับดาวตก ไม่เกี่ยวข้องกับขีปนาวุธ และก็ไม่เกี่ยวกับ UFO ด้วย นอกจากในแถบสแกนดิเนเวีย ในสหรัฐเองก็สนใจเหตุจรวดผีนี้นะครับ โดยในช่วงเดือนสิงหาคมปี 1946 หนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทมส์ได้รายงานว่าทางกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐ ให้ความสนใจกับจรวดผีนี้ค่อนข้างมาก สนใจขนาดส่งบุคลากรไปที่สต็อกโฮล์มถึง 2 คน ได้แก่นายพลจิมมี่ดูลิตเติล คนนี้เป็นวีรบุรุษการบินในตำนานเลยครับ ส่วนอีกคนนายพลเดวิดชานอฟ คนนี้เป็นประธานบริษัท RCA ที่แม้ทั้งสองจะอ้างว่ามาทำธุรกิจส่วนตัว แต่เสนาธิการกลาโหมสวีเดนยอมรับว่าทางสวีเดนต้องการคำปรึกษาจากนายพลทั้งสอง และได้นำรายงานทางเรดาร์ให้ทั้งสองได้ตรวจสอบด้วย หมายความว่าอเมริกาค่อนข้างจริงจัง สองคนที่ส่งไปนั้นไม่ใช่บุคคลธรรมดา อย่างน้อยก็เป็นระดับนายพลถึง2นาย และนอกจากนี้ทางพลโทฮอยต์แวนเดนเบิร์ก และผู้อำนวยการกลุ่มข่าวกรองกลางที่ถือเป็นกลุ่มรากฐานของ CIA ได้เขียนบันทึกระบุว่าลับสุดยอด ส่งถึงประธานาธิบดีทรูแมนว่า หลักฐานจรวดผีที่สวีเดนนั้น มันชี้ไปที่เพเนมึนเด น่าจะเป็นการทดสอบขีปนาวุธ V1 ที่ได้ขยายพิสัยให้ไกลมากขึ้น ช่วงเดือนกันยายนปี 1946 ข่าวจรวดผีก็ลามไปถึงฝั่งยุโรปตอนใต้ มีรายงานการพบเห็นอะไรที่คล้ายๆกัน มีการพบเห็นพวกมันเหนือน่านฟ้ามาซิโดเนีย และเทสซาโลนิกี ทำให้ทางรัฐบาลกรีซรีบตั้งทีมสืบสวนของตัวเองขึ้นมานำโดยนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำ ดร.พรซันโตรินี ที่ดำรงตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญระบบนำวิถีขีปนาวุธ ซึ่งผลรายงานการสืบสวนของกรีซนั้น ถือว่าน่าสนใจไม่แพ้ประเทศใดๆ ทางดร.ซานโตรินีได้ออกมาให้สัมภาษณ์ทางวิทยุ ตอนนั้นตรงกับช่วงปี 1967 หรือประมาณ 20 ปีต่อมา เขาบอกว่าได้พบแทบทันทีตอนนั้น พวกมันไม่ใช่ขีปนาวุธแน่ๆ แต่ก่อนที่เราจะทำอะไรมากไปกว่านั้น ทางกองทัพได้ปรึกษากับเจ้าหน้าที่ทางต่างประเทศ ซึ่งตรงนี้น่าจะหมายถึงทางกลาโหมสหรัฐ และก็บอกว่าทางเราจึงมีคำสั่งให้ยุติการสอบสวน คำพูดของเขาแม้จะเป็นการให้สัมภาษณ์หลังจากเหตุการณ์มันผ่านไปแล้วถึง 20 ปี แต่ก็จะเห็นได้ว่าทางกรีซนั้นรู้ทันทีว่ามันไม่ใช่ขีปนาวุธแทบจะทันทีที่เริ่มงานสอบสวนเลยครับ ซานโตรินีให้เหตุผลที่ต้องเก็บผลรายงานเอาไว้ยาวนานแบบนั้นว่าก็กลัวที่จะต้องยอมรับว่าทางกรีซอาจจะกำลังเผชิญกับเทคโนโลยีที่เหนือกว่าที่พวกเขายังไม่มีหนทางป้องกันอะไรพวกมันได้ คำอธิบายแบบนี้เหมือนเขากำลังเปิดปลายว่ามีความเป็นไปได้เหมือนกันว่าจรวดผีเหล่านั้นอาจจะเป็นเทคโนโลยีที่เหนือกว่าแต่ไม่ได้บอกว่ามันมาจากที่ไหน สิ่งหนึ่งที่ต้องคิดตอนนั้นมันคือปี 1946 เองครับใครๆก็ไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นจานบินคิดแต่ว่ามันอาจจะเป็นอาวุธไม่ก็อาจจะเป็นปรากฏการณ์ตามธรรมชาติจนผ่านไป1ปีสหรัฐเกิดเหตุการณ์จานบินตกที่รอสเวลล์กับเหตุพบจานบิน9ลำของเคนเนธอาร์โนลด์ความตื่นตัวเรื่อง UFO จากนอกพิภพทำให้มุมมองของจรวดผีเหล่านี้เริ่มถูกเปลี่ยนไปมีการพบเอกสารลับสุดยอดระบุว่ามาจากทางกองทัพอากาศสหรัฐในยุโรปเรียกชื่อย่อๆว่ายูเซฟมันลงวันที่ 4 พฤศจิกายน ปี 1948 2 ปีหลังจากเหตุจรวดผีซึ่งเอกสารนี้ถูกพบในปี 1997 เพราะเพิ่งถูกยกเลิกให้เป็นความลับสุดยอดโดยมันระบุว่าเจ้าหน้าที่ยูเซฟได้เดินทางไปเยี่ยมหน่วยข่าวกรองทัพอากาศสวีเดนและถามคำถามเกี่ยวกับจานผีซึ่งรวมถึงจรวดผีที่เกิดขึ้นเมื่อ2 ปีก่อนหน้าคำตอบจากทางสวีเดนระบุว่าผู้ที่เชื่อถือได้และมีคุณสมบัติทางเทคนิคครบถ้วนบางคนสรุปว่าปรากฏการณ์เหล่านี้เป็นผลมาจากทักษะทางเทคนิคชั้นสูงไม่สามารถให้เครดิตกับวัฒนธรรมใดๆที่รู้จักกันบนโลกปัจจุบันตอนนั้นได้นั่นจึงทำให้พวกเขาสันนิษฐานว่าวัตถุเหล่านี้มาจากเทคโนโลยีที่ไม่รู้จักไม่ก็ระบุไม่ได้พวกมันอาจมาจากนอกโลก โปเชเอกสารของทางยูเซฟนี้มันระบุชัดแบบไม่เกรงใจใครแถมยังบอกอีกว่ารายงานการค้นหาในทะเลสาบของสวีเดนที่น่าจะหมายถึงทะเลสาบโครมเยบมันจบลงว่าเรามีแนวโน้มที่จะไม่ปัดตกทฤษฎีที่น่าตื่นเต้นที่หมายถึงพวกมันมาจากนอกโลกโดยยังคงเปิดใจสำหรับเรื่องนี้กันอยู่ หลังจากจบรายการมิติที่ 6 แล้วอย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้กดไลค์กดแชร์คือกำลังใจและอย่าลืมทิ้งคอมเมนต์กันเอาไว้ด้วยนะครับ ยังมีเรื่องราวต่างๆอีกมากมายรอคุณอยู่ สำหรับวันนี้ สวัส ดี